ผ่านไปแล้วนะคะกับงาน Apple Launch นะคะ งานแถลงข่าวเปิดตัวสินค้าแรกปี สองพันยี่สิบห้า ผิดการคาดการณ์เล็กน้อยนะคะ เพราะว่าเขาเปิดสินค้าเพียงชิ้นเดียวเท่านั้น นั่นก็คือ iPhone 16e ไม่ใช่ เอส อี สี่ ด้วยค่ะทุกคน เอาเป็นว่ารุ่น E เนี่ยเป็นครั้งแรกของ Apple เลย จะมีความน่าสนใจยังไงบ้างไปดูกันค่ะ Apple นะคะได้ใช้มุกเก่าแบบเดิมเลยค่ะนำของเก่ามาปัดฝุ่นใหม่ค่ะ แต่ว่าก็ต้องบอกว่าคือมันแลกมากับข้อดีที่ผู้บริโภคอย่างพวกเราเนี่ยจะสามารถเข้าถึง iPhone รุ่นใหม่ได้ในราคาที่ถูกลง เอ๊ะ แต่ว่าถูกลงจริงหรือเปล่านะ Tim Cook เนี่ยเขาบอกในคลิปเปิดตัวเลยค่ะว่านี่จะเป็น iPhone สิบหก ที่เข้าถึงได้ง่ายที่สุดค่ะ สำหรับ iPhone 16e นะคะ เขาให้ดีไซน์ตัวเครื่องเนี่ยที่มีกลิ่นอายคล้ายคลึงกับ iPhone สิบสี่ อยู่ไม่น้อยเหมือนกันนะ ทั้งขอบเหลี่ยม หน้าจอ หกจุดหนึ่ง นิ้ว refresh rate เนี่ย หกสิบ เฮิร์ตซ์ค่ะ แล้วก็ยังมีติ่งนะคะ ไม่ได้เป็น Dynamic Island นะคะ ปลดล็อกตัวเครื่องด้วย Face ไอ ดี แล้วก็ครอบทับด้วยกระจก Ceramic Shield ค่ะในส่วนของพอร์ตการเชื่อมต่อข้อมูลเนี่ยก็เปลี่ยนจาก Lightning มาเป็น ยู เอส บี-C ถือว่าเป็นการสิ้นสุดยุคสมัยของ Lightning อย่างเป็นทางการแล้วล่ะค่ะ แต่ก็ยังคงให้ความเร็วนะคะ เป็นแบบ ยู เอส บี สองจุดศูนย์ เหมือนในรุ่นแบบธรรมดาค่ะ ไม่ได้เป็นเหมือนรุ่น Pro นั่นเอง ชาร์จไร้สายมีจริง ชาร์จไร้สายได้นะ เจ็ดจุดห้า วัตต์ แต่ไม่มี MagSafe ค่ะทุกคนส่วนที่ได้มาจากรุ่นพี่นะคะ ก็คือปุ่ม Action Button นะคะ สามารถตั้งค่าฟังก์ชันการทำงานต่างๆ ได้ตามใจชอบเลย เรียกกด Apple ใช้งาน Intelligence ได้ด้วยนะ ตอบโจทย์ยุคสมัยของ AI เลยค่ะ iPhone 16e ค่ะ เขาให้ชิปเซ็ตเนี่ยเป็น Apple เอ สิบแปด นะ แต่ก็มีความกักอยู่นิดๆนะคะ ตามแบบฉบับของ Apple จี พี ยู เนี่ยเหลือแค่ สี่ คอ จากเดิม iPhone สิบหก นะเขามี ห้า คอค่ะ ซึ่งถามว่าการใช้งานทั่วไปเนี่ยโอเคไหม ก็คือถ้าใช้งานโซเชียลมีเดียน่ะก็อาจจะไม่มีความแตกต่างอะไรนะคะ แล้วก็น่าเสียดายที่ Apple เนี่ยไม่ได้บอกว่า iPhone 16e ให้ แรม มาที่เท่าไหร่ค่ะ แต่ว่าถ้าสมมติใช้งาน Apple Intelligence ได้เนี่ยอย่างน้อยนะก็ต้องมี แรม อยู่ที่ แปด กิกค่ะ พิเศษนะ รอบนี้ค่ะ Apple เขาได้โชว์ศักยภาพด้าน Engineering คือการเปิดตัวชิปโมเด็ม ห้าจี ที่ออกแบบด้วยตัวเอง ชื่อว่า Apple ซี วัน ค่ะ แทนที่จะใช้ชิป Snapdragon ที่ใช้มาแต่ก่อนหน้านี้ใช่ไหมคะ Apple เขาซุ่มพัฒนาอย่างยาวนาน แล้วก็ปล่อยชิปของตัวเองออกมานั่นเองค่ะ Apple นะบอกเลยว่านี่คือชิปโมเด็มที่ประหยัดพลังงานมากที่สุดตั้งแต่เคยมีมา แล้วก็แอบคิดว่า Apple เนี่ยจะนำโมเด็มตัวนี้นะคะ ไปใส่ในทุกๆผลิตภัณฑ์ตัวใหม่ในอนาคตแน่นอนค่ะส่วนเรื่องของกล้องนะคะ กล้องหลังตัวเดียวถ้วนค่ะ ความละเอียด สี่สิบแปด ล้าน เป็น Fusion Camera นะคะ แล้วก็สามารถถ่าย telephoto ได้ สอง เท่า แต่ว่าในปี สองพั พันยี่สิบห้า ให้กล้องมาตัวเดียวเนี่ยดูท่าจะไม่ค่อยพอเท่าไหร่นะคะ รอบหน้าเนี่ยขอ Ultra Wide เพิ่มอีกสักนิดนะคะ คุณทิมคุกค่ะ ก็จะมีความสมบูรณ์แบบมากขึ้นเลยล่ะค่ะ และเรื่องของแบตเตอรี่ที่ Apple เนี่ยยังไม่ได้บอกตัวเลขความจุที่ชัดเจนมาเหมือนเดิม แต่มีบอกหน้าเว็บไซต์ค่ะว่าแบตเตอรี่สามารถเล่นวิดีโอได้นานสูงสุดถึง ยี่สิบหก ชั่วโมง คาดเดาว่าอาจจะเป็นเพราะชิปใหม่ที่เขาทำมาได้สามารถทำงานได้นานขึ้นนั่นเองค่ะ สีของตัวเครื่องรอบนี้นะคะ มีทั้งหมด สอง สีด้วยกันก็คือสีดำแล้วก็สีขาว ไม่มีอีกแล้ว Product Red นะคะ แต่อย่างน้อยค่ะ Apple ก็บอกเองว่าเป็นสีแบบขัดด้านทั้งสีดำแล้วก็สีขาวเลยค่ะ ตอน เอส อี สาม เนี่ยมันจะเป็นแบบเงาๆนะคะ ก็ทำให้แบบมีรอยนิ้วมือง่ายนิดนึงค่ะ ดูท่าทางแล้วนะคะ Apple คงอยากเน้นเรื่องของ Accessory นะ เรื่องของเคสมากกว่า เพราะว่าเคส Official ของเขามีหลายสีมากๆเลยค่ะ ไม่แพ้ iPhone สิบหก เลยนะคะ ในส่วนของราคาค่ะ ที่ทิมคุกบอกว่าราคาเข้าถึงได้ iPhone 16e รอบนี้มีทั้งหมด สาม ความจุด้วยกัน หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกนะคะ สองหมื่นสองพันเก้าร้อย บาทค่ะ ส่วน สองร้อยห้าสิบหก กิกนะคะ อยู่ที่ สองหมื่นหกพันเก้าร้อย บาท แล้วก็ ห้าร้อยสิบสอง กิกนะคะ อยู่ที่ สามหมื่นสี่พันเก้าร้อย บาท พูดถึงทั้ง สาม ความจุนะคะ ก็น่าคิดนิดนึงนะ เพราะว่าราคาที่ให้มาเนี่ยขยับอีกนิดนึงได้ iPhone สิบหก แล้วนะคะ iPhone สิบหก รุ่นธรรมดาเนี่ยก็ถือว่าบวกอีกประมาณ เจ็ดพัน บาทเท่านั้นเอง ดังนั้นค่ะเพื่อนๆคิดว่า iPhone 16e เนี่ยเป็นมือถือที่คุ้มค่าหรือยังคะ จะซื้อกันหรือเปล่า แล้วถ้าสมมติเราได้ขึ้นมารีวิวเนี่ยอยากรู้เรื่องอะไรกันบ้าง คอมเมนต์มาคุยกันได้เลยนะคะ เร็วๆนี้นะคะ สามารถติดตามการรีวิวโทรศัพท์มือถือ iPhone 16e ได้ผ่านช่องทาง Ceemeagain แน่นอนนะคะ ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้แจแล้วก็ทีมงาน Ceemeagain ทุกคนด้วยนะคะ